เป็นยูทูบเบอร์นะ
พี่ก้องสร้างยูทูบเบอร์ของเองด้วยนะ
นี่มีคนดูสองคน
พี่ฟ้ากับพี่ก้องดูสองคน
ก็ไม่ขนาดนั้นก็คนดูพันกว่าอยู่เด้อ
อย่ามาหลอก
แต่เขาไม่กด ยอดผู้เข้าชม
คนดูพันกว่า
รองเท้า jogger
ขอดูหน่อย
โอ้ชีอีก
ขอดูหน่อย
คุณก็ปิดแอร์ให้หน่อย
ไม่ต้องปีด เองมันร้อน
ไม่หนาวยังไหวอยู่ แต่เขาลาสิไม่ลาไม่ลา จะตายตรงนี้โต๊ะนี่แหละ
เขาจะรอเป็นไข้
จะตายที่โต๊ะนี่เลยจะไม่ลา
เขาจะรอเป็นไข้ลาทีเดียว
มีอะไรด้วยก็ไม่รู้นะ
คุณฟักทองเล่น
นี่น่าจะเป็นกระดาษทิชชู่นะ
เริ่มมีเสียงแล้ว
ปันมี YouTube ปะ
ไม่มีมีแต่
อะไรอ่ะเขาเปิดตรงไหน
กดค้าง
เอาหรอ
ว่าไม่เข้าไปดูช่องตัวเองตั้งนาน
โอ้ ไม่รู้เอ๊ะเสียเวลาครึ่งชั่วโมง
เอาเข้า
ชื่อมันชื่ออะไร
20
พยายามจับจับจับทีนี้พวกกลุ่มสาวๆที่เห็นพากัน กระชากเด็กออกมาเลยกระชากเด็กออกมา ทีนี้เจ๊